สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆ เป็นประจำนะครับ จบลงไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับศึกเจลีกนะครับ วิสเซลโกเบนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของคอนซาโดเล่ซัปโปโร ก่อนเกมนะครับมีพิธีการอำลาทีมนะครับของอันเดสอินเนต้านะครับห้องเครื่องนะครับจอมเทคนิคระดับโลกนะครับ เล่นให้กับโกเบนะครับเป็นนัดสุดท้ายนะครับ โดยรูปเกมนี้นะครับ คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับขึ้นนำไปก่อนนะครับจากลูกยิงของสุภโชคสารชาตินะครับ นักเตะของเรานะครับของทีมชาติไทยของเรานะครับซัดขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในช่วงต้นเกมนะครับ แต่น่าเสียดายครับผมช่วงท้ายเกมนะครับวิสเซลโกเบนะครับ มาตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบห้า นะครับ จบเกมนะครับเสมอกันไปอย่างสุดมันเลยนะครับคู่นี้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติของเรานะครับให้ฟอร์มดีๆแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดหัวใจกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ